Happy New Year สวัสดีปีใหม่ Blox ที เอช ฉลองด้วยการจัด flash sale แบบคุ้มๆ ลดราคามินิเกมที่มี unit สุด rare เป็นของรางวัล ถ้าใครอยากได้ของขวัญปีใหม่ที่คุ้มๆแบบนี้ก็มาจัดกันเลยที่ Blox ที เอช สวัสดีวันตรุษจีนนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่น้องๆคนไทยเชื้อสายจีนหลายๆคนรอคอยมาอย่างยาวนานมากๆเพราะว่าเราจะได้อั่งเปาใช่ไหมแน่นอนน้องๆคนไทยก็อยากได้อั่งเปาบ้างใช่ไหมครับผมแต่ว่าเราเนี่ยไม่ใช่เชื้อสายจีนนะเนาะแต่ว่าวันนี้เว้ยไม่ต้องเสียใจไปพี่มีอั่งเปามาแจกน้องๆเว้ยทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้มาแจกเป็นเงินหรือเป็นอะไรนะแต่ผมจะมาแจกเป็น unit นั่นเองทุกคนคือวันเนี้ยผมจะมาตามหาผู้โชคดีแล้วก็แจกอั่งเปาเป็น unit ระดับ Godly ฟังไม่ผิดทุกคนผมมาแจก Godly อีกแล้วนะครับเป็นอั่งเปาในวันตรุษจีนนั่นเองนี่นะฮะผมเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะแจกให้กับน้องๆที่เจอพี่ภายในเกมแล้วก็แจกให้กับคนดูที่ดูผมอยู่ณตอนนี้ด้วยนะถ้าใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพี่ไข่ตุ๋นด้วยเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นมีของมาแจกให้ทุกคนระหว่างดูคลิปอย่างแน่นอนแล้วในคลิปนี้ผมจะเล่นซ่อนแอบภายใน map แบบนี้แหละถ้าใครหาผมเจอก็รับ Godly ไปเลยแบบฟรีๆคือผมอยากรู้มากเลยว่าจะมีใครเจอผมบ้างเดี๋ยวเราไปหาที่แอบแล้วก็ตามหาคนไทยกันดีกว่าครับทุกคนไปกันโอเคตอนนี้ผมก็เจอห้องแล้วนะครับคือผมหาห้องนานมากๆกว่าจะเจอคนไทยนะแต่ว่าก่อนอื่นเว้ยผมจะต้องหาที่แอบกันก่อนเออผมจะแอบตรงประมาณตรงนี้แล้วกันว่าผมเคยแอบขึ้นไปข้างบนตรงนี้ทุกคนตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ถ้ายืนอยู่ข้างล่างมันจะง่ายเกินไปไงเอาไปไม่ได้ติด เอ้า ไม่ได้หรอเดี๋ยวผมอยากขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะทุกคนไปไงวะเนี่ยเอ้ยนี่ไงได้แล้วโอเค มาเราจะขึ้นมาแอบตรงนี้นี่ครับแล้วเราก็จะให้น้องๆเริ่มตามหาเรากันเลยดีกว่าตรงนี้เนี่ยหวังว่าน้องๆเนี่ยจะเจอผมนะเอาล่ะผมจะมาตรงนี้ ถ้าหาเราเจอแจก Godly ฟรีหวังว่าจะมีคนไทยอยู่ในห้องนี้นะแต่ทุกคนดูดิในคอมเมนต์ไม่มีคนไทยเลยมีแต่คนมาฝัดข้อความอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะแต่ว่าผู้โชคดีของเราเนี่ยผมจะเอาเป็นคนไทยก็แล้วกันนะครับผมนะทุกคนเฮ้ยทุกคนมีคนตอบผมแล้วว่าเรากำลังหาโอเคผมนี่รอเลยเดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้แล้วกัน หาให้เจอนะนี่โอเค <laughs> ถ้าเจอเราเราแจก Godly นายเลยเพื่อนใบให้หน่อยนายโอเคเราจะใบให้เขายังไงดีทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใบให้เขาแล้วกันเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างลึกลับแล้วก็ขึ้นมายากมากๆเลยนะทุกคนนี่เลย keyword สำคัญภูเขา หวังว่าเขาจะขึ้นภูเขาแล้วก็มาเจอเรานะเดี๋ยวผมขอซูมออกมาแป๊บเผื่อเจอเขาวิ่งอยู่ใน map นะทุกคนใช่ไหมใช่คนนี้ปะ ไม่เห็นเลยอะไปไหนวะเฮ้ยคนนี้คนนี้แน่เลยคนนี้แน่เลย นี่นี่เขาโดดมาแล้วเขาโดดมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เอาไปไหนแล้วอะหาไม่เจอทุกคน เอาผมหาเขาไม่เจอ นี่นี่เขาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงป้ายนี้ไปแล้ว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 ไปไหนเฮ้ยนายไม่ขึ้นมาจริงดิ เราอยู่ใกล้ๆนายนิดเดียวเอาเอาแล้วก็ไปนู่นซะแล้วเอา เอาหายไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อน <laughs> เขาไม่ขึ้นมาหาผมเว้ยเมื่อกี้เขาอยู่ใกล้ผมนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเขาจะได้ Godly แล้วอ่ะหรือว่าผมจะแอบยากไปทุกคนเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะให้ตัวเลือกเขาว่าเขาจะยอมหรือจะหาต่อนะนี่นะจะยอมหรือจะหาต่อโอเค หวังว่าเขาเนี่ยจะหาต่อไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้แอบยากอะไรมันก็ขึ้นมาแค่เนี้ยแต่ว่าเขาไม่ขึ้นมาหาผมเว้ย ตอนนี้เราอยู่ใกล้นายไหมใกล้ไหมเหรอ ไม่เห็น <laughs> เขาอยู่ไหนวะทุกคนผมไม่เห็นเลย ผมไม่เห็นเขาแล้วอ่ะไม่ยอมจะหาต่อโอเคเราชอบคนแบบนี้เราชอบคนมีความพยายามแบบนายนี่เลยใกล้แล้ว หวังว่านายจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะเว้ยเราไม่ได้แอบเนียนอะไรเลยเหมือนว่าผมจะเห็นเขาแล้วเขาอยู่ตรงนู้นอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่ตรงนั้นเพื่อน เราอยู่นี่ <laughs> แล้ววันนี้จะเจอกันไหมเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกันโอ้โห ไอ้นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วทุกคน จะเจอเราไหมเนี่ยเพราะว่าฝั่งเรามันต้องขึ้นตรงหลังป้ายนะครับมันถึงจะมาตรงนี้ได้นะแต่ว่าเขาขึ้นตรงนั้นน่ะอยู่แถวนี้เหรอใกล้แล้วโอเค ตอนนี้เขาใกล้เราขึ้นมาทุกทีแล้วนะฮะแต่เขาไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้ว่ะเขาน่าจะไม่รู้ที่ขึ้นแน่นอน เอาแบบนี้เลยกันทุกคนผมจะมายืนตรงโขดหินตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้หาง่ายๆหน่อยเขาถามว่าผมอยู่สูงไหมนี่เลยเราอยู่สูงนี่เราใบขนาดนี้แล้วแล้วเราก็มายืนแบบแบบเห็นง่ายๆจัดๆเลยอะคือแทบจะไม่แอบแล้วว่ะตอนเนี้ยเขาเพียงแค่มองหาเราให้เจอแค่นั้นเองเขาก็ได้ Godly ไปแบบฟรีๆแล้วเราอยู่ข้างๆตึกเนี่ยคือผมแทบจะเฉลยเขาไปแล้วว่าผมอยู่ตรงไหนแต่ว่าเขาก็ยังหาผมไม่เจอไว้ทุกคนคือใบขนาดเนี่ยอีกหน่อยผมคิดว่าผมจะต้องวิ่งเข้าไปหาเขาแน่นอนเขาถึงจะเห็นผมเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้เว้ยนี่นี่เขาอยู่แถวนี้นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว เขาเขาไม่เห็นผมเว้ยเขาวิ่งไปนู่นอีกแล้วไปไหนอะไปไหน เฮ้ยไม่ไม่เห็นผมจริงดิตอนนี้เนี่ยผมเห็นเขายืนอยู่ตรงตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นไหมเขาไม่เห็นผมเว้ยทุกคน เขาบอกว่าอะไรเนี่ยยอมได้ไหมเฮ้ยจะยอมอะไรง่ายๆนายจะเจอเราแล้วนายอยู่ใกล้ๆเรานิดเดียวเองเนี่ยอ่ะนี่เลยใบสุดๆนายอยู่หน้าเราเพียงอยู่ข้างหน้าผมตรงเนี้ยแค่นี้เองอ่ะเขาบอกว่าเขาจะยอมเว้ยเอาไงดีผมจะให้เขายอมดีไหมแต่ถ้าเขายอมคือเขาอยู่ใกล้มากๆแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเขาก็จะได้ Godly อยู่แล้วแฮะ เฮ้ยเขาโดดว่ะเจอแล้วเขาบอกว่าเจอผมแล้วเว้ยทุกคนนั่นๆเขาอยู่นั้นโดดใหญ่เลยโดดมาไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเจอแล้วเนี่ยนายต้องมาหาเราให้ได้ด้วยนี่เลย มาหาเราสิโอเค มาหาเราได้ไหมเขาไปไหนละ เขาอยู่นู้นเขาอยู่นู้น เจอแล้วเจอแล้วโอเครู้แล้วว่าเจอแล้วแต่ว่านายต้องมาหาเราเพื่อน มาได้ไหม มายังมายังมายังนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่กระโดดกระโดดอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มาแล้วมาแล้ว <laughs> หายไปไหนแล้ววะ โอเคโอเคโอเคปีนต้นสนมาเย้ และในที่สุดนายก็เจอเราสักทีหลังจากที่หาเรามานานแสนนานเฮ้ยโอเค เอาเป็นว่านายเป็นผู้โชคดีของเราแล้วกันนะฮะทุกคนเก่งมากๆเลย เอาล่ะผมจะทำการ trade เขาไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่นะ trade ไปเลยแล้วตัวเขาแต่งตัวเป็นจิ้งจก <laughs> โอเคบูบูตัวนี้นะโอเค trade เลยเอา Godly ไปเลยโอ้โหความพยายามของนายนี่สุดยอดนี่นะ Godly เก่านะครับทุกคนอัปเกรด Titan ที วี Man โอเคเอาไปเลยเพื่อนเฮ้ยของจริงอ่ะแน่นอนอยู่แล้วไททันที่เราให้นายเนี่ยมันของจริงอยู่แล้วแต่ว่านายต้องใส่เลยโอเคไหมนายมีกี่ตัวนี่เรามีหลายตัว นี่แล้วตอนนี้เขาก็ใส่ Godly ของเราแล้วนะทุกคนเรารู้สึกดีใจมากเลยนะที่เขาเป็นผู้โชคดีของเรานะครับผมยินดีด้วยโอเค อะไรเนี่ยขอบคุณนายมากๆไม่เป็นไรนายเป็นผู้โชคดีนายมีความพยายามดังนั้นนายก็ต้องรับ Godly ไปแบบฟรีๆนะเพื่อนเราดีใจมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปหาคนอื่นก่อนนะเพื่อนขอให้เล่นให้สนุกนะเอาล่ะมาที่ห้องที่สองกันต่อเลยเดี๋ยวห้องนี้เนี่ยผมจะทำการแอบโซนข้างหลังนี้แล้วกันนะผมจะแอบแถวนี้แล้วกันนะครับเอาล่ะนี่ถ้าหากเราเจอแจก Godly ฟรีเอาล่ะเดี๋ยวเราไปหาที่แอบกันเลยดีกว่า เอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันจะได้ง่ายๆหน่อยเมื่อกี้มันยากเกินไป นี่ตรงนี้ใกล้ๆเลย นี่ไม่มีใครเห็นผมแน่นอนทุกคนผมบอกเลยว่าวิชาการแอบของผมเนี่ยมันเนียนมากๆเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยกว่าเขาจะเจอผมมันคือนานมากๆเลยแต่ว่าอันเนี้ยที่แอบง่ายๆที่คนเนี่ยคาดไม่ถึงแน่นอนผมบอกเลยจริงๆไม่มีใครคาดถึงว่าผมเนี่ยแอบอยู่ตรงนี้เว้ย นี่อ่ะพิมพ์ไปอีกรอบถ้าเจอเราแจก Godly ฟรีเฮ้ยใครใครใครมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคนคนวิ่งหาเต็มเลยเดี๋ยวเฮ้ย อ้าว เจอแล้ว <laughs> เออเราเจอ <laughs> ยังไม่ถึงนาทีเลยเจอแล้วโอเคไหนไหนนายก็เจอแล้วเราก็ให้นายแล้วกันขอโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะ trade นายไปเลยแล้วกันนะเพื่อนนะเอาล่ะเขาชื่อว่าสกิบิดีนะ นี่สกิบิดีเจ็ดศูนย์สามศูนย์ เรียบร้อยนะผม trade ไปแล้วโอเคเอาเป็นตัว Titan Present แล้วกันนะเพื่อนเพราะว่ามันง่ายโอเคไหม โอเค trade ไปแล้ว คือคือเกมนี้คือมันง่ายมากเลยทุกคนแค่หาผมเจอก็รับ Godly ไปแบบฟรีๆแล้วอ่ะคือโคตรดีเลยนะเอาไปอวดเพื่อนดีกว่าแล้วนายหาเราเจอได้ไงเนี่ยไม่รู้อ่ะเราเดินมาเล่นๆ <laughs> ใส่ให้ดูหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะให้เขาใส่ให้เราดูนะครับแต่ว่าเขาเดินมาเล่นๆเขาก็เจอเราแล้วเหรอโอ้นี่นับว่านายเนี่ยเป็นผู้โชคดีมากๆเลยนะในวันตรุษจีนเนี่ยนะนี่นี่ครับผมแล้วเขาก็ใส่ Godly ที่เราให้เขาไปเมื่อกี้แล้วยินดีด้วยนะน้องสาวเย้ เห็นน้องเขาดีใจเนี่ยผมก็มีความสุขนะเนี่ย โอเค ถ้าน้องๆทางบ้านคนไหนอยากเป็นผู้โชคดีได้รับ Godly แบบนี้นะครับ เพียงแค่กดไลค์ กด Subscribe คลิปนี้นะ แล้วจากนั้นก็คอมเมนต์ว่าอยากให้พี่ไข่ตุ๋นทำคอนเทนต์แนวนี้ต่อไหม หรืออยากให้ทำ map อะไรก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เลยและที่สำคัญ อย่าลืมใส่ ไอ ดี ของเราหรือว่า username ไว้ที่ข้างหลังคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ไข่ตุ๋นจะได้แจกของรางวัลให้น้องๆได้ง่ายๆไงนี่ พี่จะมาแจกตรงนี้เลย เข้ามาตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ username หรือว่า ไอ ดี ของน้องๆไว้ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็แนบด้วยของรางวัลก็คือ Godly ของเรานั่นเองอย่างเช่นอ่ะ KTPZ TV หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วพี่ก็จะเลือก unit นี่แล้วก็กดส่งทันทีเลยนะ อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วันตรุษจีนนี้ไปเที่ยวไหนหรือได้อั่งเปาเท่าไหร่เนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ขิงพี่ด้วยนะ อยากรู้
Baby shorty where are you want to go You in my mind yes sir you need to know I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน